สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ถ้ำทะลุมิตินะครับอ่าซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลรางบัวนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาอ่าจะเดินขึ้นไปชมบรรยากาศภายในอ่าถ้ำทะลุมิตินะครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นถือว่าสุด unseen นะครับของจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรมจะพาทุกคน เดินขึ้นไปชมบรรยากาศนะครับว่าด้านบนจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ติดตามชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจบุญธรรม Channel เลยนะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ ขณะนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับ ก็กำลังจะพาทุกคนนะครับ เดินตามเส้นทางแนวธรรมชาตินี้นะครับ ขึ้นไปยัง เขา ทะลุมิตินะครับ ซึ่งทางขึ้นนะครับก็จะเป็นเส้นทางตามธรรมชาตินะครับ ต้องเดิน เลาะริม เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้นะครับโชคดีนะครับเรามานะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ แดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่มีแดดออกเลยครับ เพราะว่าดูนะครับท่านผู้ชมดูภายใน เส้นทางที่เราขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น หินนะครับ เป็นหิน แนวภูเขานะครับ เราก็ต้องไต่ตามแนวภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านถ้ามาแล้วก็ต้องอ่า มันจะมีเชือกนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะมีเชือกให้เรานักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ ต้องจับเชือกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ตกนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นหินนะครับ หินที่ขรุขระมากเลยครับ เป็นหิน ภูเขานะครับที่ระเบิดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องจับเชือกด้วยนะครับ นี่นะครับ ต้องไต่ตามเชือกนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โห โชคดีครับว่าแดดไม่ออกนะครับ ถ้าแดดออกนี้เราคง ลำบากกว่านี้นะครับ ทั้งร้อนด้วยนะครับ นี่ครับเราต้องไต่เชือกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งเราก็ ถือกล้องนะครับ อีกมือหนึ่งเราก็ต้องไต่เชือกนี้นะขึ้นไปนะครับ นี่นะครับเส้นทางนะครับที่เราเดินขึ้นนะครับก็จะต้องไต่เชือก ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสถานที่ ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมจะขึ้นไปชมกับบุญธรรม Channel วันนี้นะครับก็เป็น ถ้ำทะลุมิตินะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของอำเภอ อำเภอจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ ซึ่งด้านหน้าผมนะครับก็มีพี่เขาขับรถตามมานะครับ สองท่านนะครับ สำหรับแนะนำนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินขึ้นเขานะครับก็ต้อง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับแล้วก็ใส่ รองเท้าผ้าใบนะครับ ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับในการ ไต่ขึ้นเขานะครับเพราะว่า มันจะได้เกาะกับหินนะครับ จะทำให้เราไม่ลื่นนะครับไม่ลื่นถลายตกนะครับ นึกถึงเรา ตอนเรามาเข้าค่ายเลยนะครับ คล้ายๆกับเราต้องมาปีนเขา ซึ่งขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับก็ ถึงแล้วนะครับนี่นะครับ ด้านบนนะครับเป็นเขาถ้ำทะลุมิตินะครับ อำเภอจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีครับ นี่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เนี่ย เหนื่อยนะครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ นี่นะครับเราก็ต้องเดินขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งด้านหน้านี้ก็เป็น เขาทะลุมิติแล้วนะครับซึ่งสามารถทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับมองเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติของอำเภอจอมบึงนะครับ แต่เราต้องจับเชือกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เราตกนะครับ โห ขณะนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาตรง หน้าถ้ำแล้วนะครับเป็น ถ้ำทะลุมิตินะครับหรือว่าเขาทะลุมิตินะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปชมอีกครับ ฟับ นี่ครับก็ มีเชือกนะครับให้เรา จับไต่เกาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องขึ้นอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้า เราพลาดขึ้นมานี้ ไม่คุ้มนะครับ โห ถึงแล้วครับข้างหน้านี้ครับก็เป็นเขาทะลุมิตินะครับ ก็ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นไปเรื่อยๆ ว้าว นึกว่าจะสูงก็ไม่ไม่สูงเท่าไหร่นะพี่เนาะ เออแค่ชันนิดนึงแต่ยังดีมันมีเชือกให้ก่อนเราก่อนเนาะ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนิดนึง ชูวับ จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปชมบรรยากาศสูงๆเลย จะได้มองเห็นทิวทัศน์ ถึงแล้วครับ นี่ก็คือถ้ำทะลุมิตินะครับของอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับในการมาท่องเที่ยวนะครับของ เราในวันนี้นะครับ มีลมพัดผ่านเย็นสบายนะครับข้างบนนะครับ แนะนำมาได้นะครับมาท่องเที่ยวนะครับมาเชิญ ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็น ที่เขาระเบิดหินหรือเปล่านะครับเป็น เพราะว่ามันเป็นช่องเหมือน เหมือนตรงที่เขาระเบิดหินไว้นะครับ เราก็จะสามารถมอง ทะลุไปตรงทุ่งนาได้นะครับตรงทุ่งนาข้างหน้าเรานะครับ ชมบรรยากาศสวยๆงามๆเลยนะครับ สวยมากเลยครับทุกคน ก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับ ถ้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าหาทางขึ้นนะครับจะขึ้นฝั่งไหนดี ถ้าขึ้นทางนี้ก็น่าจะชันไปนะ กลัวว่าอาจารย์อันตรายนะครับ หรือว่าจะขึ้นลองดู ลองดูก็ได้นะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับแต่ต้อง จับดีๆนะครับ ได้หรือเปล่า ชัวร์ โห ด้านหน้านะครับก็ มีพระพุทธรูปนะครับมีพระพุทธรูปให้ นักท่องเที่ยวนะครับหรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับขึ้นมา ชมเขาทะลุมิตินะครับแล้วก็ได้มา กราบสักการะบูชาขอพร องค์หลวงพ่อพระพุทธรูปในสถานที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ ปางนาคปกนะครับ แล้วก็มีปางสมาธินะครับ นี่นะครับก็ สุดแล้วนะครับ ภายในถ้ำเขาทะลุมิตินี้นะครับก็เดินขึ้นมา สุดแล้วนะครับเป็นยอด แนวภูเขาที่ สูงที่สุดใน ในเขาทะลุมิติก็ว่าได้นะครับ นี่ครับก็ ให้เราไปชมบรรยากาศนะครับด้านหน้าเรานี้นะครับก็เป็นเขาทะลุมิตินะครับ ก็สามารถมาเช็คอินมาถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ เราก็จะ มาเที่ยววนเวียนแถวจังหวัดราชบุรีนะครับเกือบทุกที่นะครับที่บุญธรรม Channel นะครับพาทุกคนขึ้นมาชมหรือว่าไป เที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมไปดูวันนี้นะครับมันมี บันไดอยู่ข้างหน้านะครับไม่รู้ว่าเป็นบันไดอะไรนะครับไปชมกันเลยครับ วันนี้เรา ลุยนะครับ โอ้โห มีพระอยู่ด้านบนนะพี่ โอ้โหตรงนี้ก็ น่าจะเป็นบันไดไม้นะครับ ขึ้นไปอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะกล้าขึ้นไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า เรามือนึงก็ถือกล้องนะครับอีกมือนึงก็ต้องจับบันไดนี่น่าจะ กลัวมันอันตรายนะครับสำหรับเรานะครับ ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ท่านใดที่ จะขึ้นนะครับก็ขึ้นได้นะครับนี่นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับเดินชมบรรยากาศภายในเขาทะลุมิติทุกมุมมองนะครับ เก็บภาพรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ชมทางบ้านนะครับ นี่นะครับก็เป็น บันไดไม้นะครับที่ชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวเขามาทำไว้นะครับ แล้วก็สามารถขึ้นไปด้านบนน่าจะไปชมวิวบรรยากาศภายในเขาทะลุมิตินะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับก็ให้ติดตามให้กำลังใจบุญธรรม Channel ด้วยนะครับในการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับ อยากขึ้นจังเลยท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหมเรากลัวตกนะครับ มือหนึ่งก็ถือกล้องนะครับอีกมือหนึ่งก็ต้องปีนป่ายขึ้นไปนะครับ ยังไงดี ลองขึ้นนิดๆนะลองขึ้นนิดๆนิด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  โอ้โห กล้าขึ้นไปนะเอาแค่นี้พอนะ <laughs> เอาแค่นี้พอท่านผู้ชมครับ ไม่กล้าขึ้นไปต่อนะครับ น่าจะเป็นวิวอยู่ข้างบน แต่ขออนุญาตลงไปดีกว่านะครับเดี๋ยวตกนะครับ ชวบ ชมบรรยากาศด้าน นอกก็พอแล้วนะครับเราไม่ต้องขึ้นไปนะ อันตรายนะครับมาคนเดียวด้วยนะครับ ก็ขณะนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมีพี่ๆเขา อ่ามาท่องเที่ยวเหมือนกับเรานะครับ ชูวับ ด้านหน้านะครับก็มีพี่ๆเขากำลังเดินขึ้นมานะครับ เอาโห ด้านหน้านะครับมีรังผึ้งด้วยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับด้านหน้านะครับเป็นอ่ารังผึ้งนะครับสองรังนะครับแต่น่าจะอ่าล้างแล้วนะครับไม่มีอ่า ผึ้งเกาะแล้วนะครับคือหมายถึงว่าไม่มีแม่เขาอยู่แล้วนะครับภายในภายในรังผึ้งนะครับ น่าจะเป็นรังล้างแล้วนะครับ พี่ๆเขากำลังขึ้นมานะครับ ไอ้ยะ นี่นะครับใครมานะครับก็ต้องจับเชือกนะครับจับเชือก เพราะว่าถ้าเราไม่จับนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้นะครับเห็นไหมเห็นไหม ท่านผู้ชมต้องระวังดีๆนะครับ แต่ลมแรงมากเลยนะครับวันนี้นะครับด้านบนลมแรงมากนะครับอันนี้ก็คืออ่าเขาทะลุมิตินะครับ สวยงามมากเลยนะครับให้เรามาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับมาเก็บภาพสวยๆบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูนะครับวันนี้นะครับ ดูต้นไม้นะครับดูต้นไม้นะครับก็รู้นะครับว่าลมมันแรงนะวันนี้ลมแรงมาก ก็วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมนะครับเขาทะลุมิตินะครับของอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ <coughs> มาให้กำลังใจมารับชมกับบุญธรรม Channel ในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับบุญธรรม Channel ด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับก็ด้านหลังผมนะครับก็เป็นวิว ธรรมชาตินะครับเป็นวิวเขาทะลุมิตินะครับหรือว่าถ้ำทะลุมิตินะครับที่เรามาวันนี้นะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเชิง ธรรมชาตินะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ สวยมากเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะเราขึ้นมานะครับก็มีพี่ๆนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมาเที่ยวชมกับเรานะครับขึ้นมาพร้อมกันเลยครับก็ ด้านหน้าด้านหลังเรานะครับก็เป็นเขาทะลุมิตินะครับถือว่าเป็น สุด unseen นะครับสุด unseen ของอำเภอจอมบึงเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเคารพนะอ่าเป็น รูปพระพุทธรูปนะครับแล้วก็เป็นปางนาคปกด้วยนะครับด้านล่างก็เป็นปางนาคปกนะครับให้เราขึ้นมาไหว้นะครับขึ้นมากราบสักการะบูชาขอพรท่านได้นะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับขึ้นมายัง เขาทะลุมิตินะครับ เดินชมบรรยากาศนะครับพาท่านผู้ชมนะครับ ชมบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพรายละเอียดทุก ทุกมุมมองเลยก็ว่าได้นะครับ เดินรอบๆแถวนี้นะครับ เพราะว่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่เคยมานะครับ ได้ มาชมนะครับ มาดูมาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบุญธรรม Channel นะครับ ในการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบุญธรรม Channel เช่นเคยนะครับ ดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมตรงเขาทะลุมิตินะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอจอมบึงนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของอำเภอจอมบึงนะครับ ก็ ท่านใดนะครับอยากมาถ่ายรูปนะครับมาเช็คอินได้นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นเขาทะลุมิตินะครับ วันนี้นะครับก็ลมเย็นสบายนะครับ ไปชมพร้อมกับบุญธรรม Channel เลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ ขณะนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ห่างจากเขาถ้ำทะลุมิตินะครับ ก็สถานที่ตรงนี้นะครับก็เป็นอ่าแกรนด์แคนยอนนะครับของอ่าอำเภอจอมบึงนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นสถานที่อ่าให้เรามาอ่าถ่ายรูปสวยๆงามๆได้นะครับ ขณะนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับ ก็ได้พาทุกคนนะครับมาอยู่ ชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะครับก็ได้มีการขุดนะครับหรือว่ามีการระเบิดหินนะครับ เพราะว่าอ่าก็จะเจอ มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นเศษหินเศษปูนนะครับ เป็น ขาวๆนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ซึ่ง อ่ามีการขุดเจาะนะครับ เอาดินไปขายนะครับ ก็ สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ท่านผู้ชม มาถ่ายรูปมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆได้นะครับ ขณะนี้นะครับบุญธรรมก็ได้พาทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ที่แกรนด์แคนยอนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สุด unseen นะครับ ของจังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอจอมบึงนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับก็บรรยากาศดีนะครับ เพราะว่ามีลม พัดผ่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับบุญธรรม Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ ลงไปดูด้านล่างนะครับ ไปชมพร้อมกับบุญธรรม Channel เลยนะครับ นี่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมบรรยากาศนะครับสวยๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวชมมาชมบรรยากาศมาถ่ายรูปนะครับ ตอนเย็นๆก็ยิ่งบรรยากาศดีนะครับ คือเป็นเส้นทางลงไปนะครับ สามารถเอารถอ่าลงไปอ่าถ่ายรูปสวยๆด้านล่างได้นะครับ แต่ว่าขณะนี้นะครับก็มีของบริษัทนะครับมาปิดกั้นไว้นะครับ ไม่ให้รถเข้าไปถ่ายรูปหรือลงไปด้านล่างนะครับ นี่นะครับก็เราก็จะไม่สามารถเอารถลงไปได้นะครับ แต่ถ้าจะเดินไปก็น่าจะได้อยู่นะครับ นี่นะครับให้ชมบรรยากาศนะครับ ก็ไม่ห่างไม่ไกลกันมากจากถ้ำเขาทะลุมิตินะครับ ที่บุญธรรม Channel พาไปนะครับ แต่ขณะนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตอ่าต้องเดินทางไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับ ต้องไปถ่ายทำหรือว่าไปถ่ายวิดีโอตรงอีกจุดหนึ่งนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจบุญธรรม Channel ด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณครับ